มีบริษัทใหญ่ระดับโลก บริษัทหนึ่ง มีสาขาก็ 30 ประเทศได้มั้ง แต่ว่าไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เพราะว่า ธุรกิจหลักของเขาคือการประมูล งานศิลปะ และของเก่าสะสม ที่ราคาแพง นะแล้วก็ เป็นของดี ชื่อซัตเทอร์บี้นะบริษัทนี้ เขามีสาขาอยู่ที่ฮ่องกงด้วย ตอนนี้ก็มีข่าวจะว่าไปก็เป็นข่าวเล็กๆนะ แต่ว่าเป็นที่ฮือฮากันในแวดวง ศิลปะ รวมทั้ง แวดวงชาวพุทธ ในหลายประเทศด้วย นั่นคือว่าวันที่ 6 เนี่ยบริษัทซัตเทอร์บี้เนี่ยจะประมูล พระบรมสารีริกธาตุ อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกเรื่องใหม่นะ พระบรมสารีริกธาตุที่ว่านี่ก็ ขุดพบมาตั้งแต่ปี 2441 สมัยรัชกาลที่ 5 ที่รัฐอุตตรประเทศ และการค้นพบครั้งนั้นเนี่ย ก็ทำให้มีหลักฐานยืนยันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นบุคคลที่มีชีวิตจริงในประวัติศาสตร์ เพราะมีจารึกนะพูดถึงพระพุทธเจ้าว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเป็นของ พระพุทธเจ้าแห่งราชวงศ์สักยะ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ความรู้เกี่ยวกับ พระพุทธเจ้าเนี่ยมันเลือนหายไปนานแล้ว เพราะว่าพุทธศาสนาก็สูญหายไปจากอินเดีย เป็นพันปีแล้ว แม้กระทั่งเจอพุทธคยา ฝรั่งก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเนี่ย มีความเกี่ยวข้องยังไงกับพระพุทธเจ้า จนกระทั่งมีหลักฐานมากมายที่ระบุว่า พระพุทธเจ้าหรือพระ โคดมเนี่ยนะ เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์มีจริงนะไม่ใช่เป็นเรื่องเล่า และหลักฐานยืนยัน ที่สำคัญเนี่ย ชิ้นหนึ่งก็ มาจากพระสถูป ที่เมือง ปิพราวา ซึ่งเป็นที่มาของการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย พระบรมสารีริกธาตุส่วนหนึ่งก็ ตกเป็นของวิลเลียมแคกสตันเปเป้นะซึ่งเป็นผู้ค้นพบผู้ขุดค้น แล้วก็ตกทอดมาจนถึงลูกหลานเขา หลายชั่วคน ตอนนี้ลูกหลานเขาที่ถือครองพระบรมสารีริกธาตุนี้ก็มอบให้ซัตทบี้ ทำการประมูล ในวันที่ 6 เนี่ย ก่อนวันวิสาขบูชาไม่กี่วัน มันก็สร้างความกังขา และเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะจาก คนทั่วไปไม่ใช่น้อยนะ แต่ชาวพุทธเมืองไทยไม่ค่อยรู้เรื่องนะ คำถามนึงก็คือว่า พระบรมสารีริกธาตุนี่ เอามาขายได้เหรอ เอามาประมูลได้เหรอ แต่ว่าโลก ยุคนี้เนี่ยนะ อะไรแล้วก็เป็นสินค้าไปหมด นะทุกอย่างมีราคาซื้อขายได้ เพราะว่ามันเป็นโลกทุนนิยมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระบรมสารีริกธาตุก็เลยกลายเป็นสินค้าที่ นำมาประมูล นะ ซัตทบีก็ไม่ได้ตะเกียกตะขวงอะไรที่จะเอาพระบรมสารีริกธาตุมาประมูลอ้างว่าที่มาประมูลเนี่ย ไม่ใช่กระดูกไม่ใช่อัฐิ ของมนุษย์แต่ว่าเป็นแก้ว เป็นแก้วที่สวยงามมากนะ มีหลายสิบเม็ดเลย แต่ชาวพุทธบอกว่าเนี่ยคือพระบรมสารีริกธาตุละมันไม่ใช่แก้วไม่ใช่อัญมณี โซทบี้ก็ เขาก็เลี่ยงไปนะ ไอ้การที่เอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมาประมูลเนี่ยนะ มัน เรียกว่า เป็นการทำให้ ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นสินค้าแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ คนกลุ่มหนึ่งนะนับถือว่าศักดิ์สิทธิ์คือชาวพุทธนะ คนทั่วโลกอาจจะไม่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าคนชาวพุทธเนี่ยถือว่าศักดิ์สิทธิ์ ของศักดิ์สิทธิ์นี่ จะมาประมูลมาขายได้หรือเปล่า ถึงแม้ว่าเราอยู่ในยุคทุนนิยมนะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างมันจะขายได้นะ หัวใจตับเนี่ยปอดเนี่ย ถ้าใครมาประกาศขายนะบอกว่าเนี่ยใครที่ให้ราคาดีกว่าก็จะ ตัด ปอดตัด ตับ ไตไส้พุงให้เนี่ย กฎหมายไม่อนุญาตนะ เพราะกฎหมายก็มีเส้นแบ่งนะว่า ไอ้ของที่จะขายได้มันมีอะไรบ้าง นะอวัยวะคนที่ขายไม่ได้นะถ้าจะขายก็ต้องขายในตลาดมืด เพราะมีเส้นแบ่ง ตำแหน่งก็เหมือนกันนะตำแหน่งเนี่ยก็ขายไม่ได้นะแต่ก่อนนี่ขายได้นะ ซื้อตำแหน่งจองหวน ก็ซื้อได้ ซื้อตำแหน่งเสนาบดีก็ซื้อได้ ในบางสมัยเนี่ยเมื่อทั้งตำแหน่งคาร์ดินัล นะในศาสนาจักรคาทอลิกก็ซื้อได้ แต่เดี๋ยวนี้ซื้อไม่ได้แล้ว นะประมูลก็ไม่ได้ แม้กระทั่งตำแหน่งรัฐมนตรีก็ประมูลไม่ได้ซื้อไม่ได้ แต่ทำลับๆได้นะเพราะว่า มันผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสังคมปัจจุบันเนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นโลกทุนนิยมเนี่ยแต่มันมีเส้นแบ่งนะว่าอะไรที่ขายได้อะไรที่ขายไม่ได้ อะไรที่ประมูลได้อะไรที่ประมูลไม่ได้ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะขายได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ย มันน่าถึงเวลาแล้วนะที่จะ มีเส้นแบ่งว่า พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย เอามาขายไม่ได้เอามาประมูลไม่ได้ นะมันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องนะ ถึงแม้ว่า ซัตทบีบอกว่า ไอ้ที่เอามาประมูลเนี่ย มันเป็นอัญมณี แต่ชาวพุทธก็รู้นะว่าพระธาตุเนี่ย บางทีก็เป็นแก้วนะ พระธาตุครูบาอาจารย์ ที่เราถือว่าเชื่อเป็นพระอรหันต์บางทีก็เป็นธาตุนะไม่ใช่เป็นแค่กระดูก ชาวพุทธเราไม่แยกนะว่าแก้วเนี่ยไม่ใช่พระบรมสารีริกธาตุ แต่ฝรั่งก็บอกว่าสัตถีก็บอกว่าเนี่ย ที่เขามาประมูลเนี่ย คือ อัญมณี ที่เก่าแก่มากนะ เก่าแก่ เรียกว่าหลังพุทธกาลไม่กี่ สิบปีเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะว่าเนี่ย ไอ้การที่จะเอาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมาประมูลขายเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควร บริษัทอย่างซัตทบี้เนี่ย ไม่ควรจะนำเอา สิ่งเหล่านี้มาประมูล และคำถามนี้อีกคำถามหนึ่งคือว่า ของที่นำประมูลนี่ก็ต้องเป็นของเอกชนนะ คำถามคือ ลูกหลาน ของแคกสตันเนี่ย ได้ พระบรมสารีริกธาตุนี้มาได้อย่างไร อาจจะบอกว่าเพราะบรรพบุรุษคือแคลกสตันเปเป้เนี่ยเขา เป็นเจ้าของ ถามว่าเป็นเจ้าของได้เพราะอะไรบอกเพราะเป็นผู้ขุดพบ การจะเป็นผู้ขุดพบเนี่ย มันมากพอมันเป็นเหตุผลมากพอที่จะเป็นเจ้าของหรือเปล่า นะ ในเมื่อเนี่ย พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมันควรจะเป็นสมบัติของชาวพุทธ นะไม่ใช่ว่าพอมาขุดเจอแล้วจะอ้างเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นคนอินเดียขุดพบเนี่ย เขาคงจะเป็นเจ้าของไม่ได้ แต่นี่เพราะฝรั่งอังกฤษเนี่ยขุดพบ ก็เลยอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของเพราะตอนนั้นเนี่ยอังกฤษเนี่ย เป็นเจ้าอาณานิคมอินเดีย เขามีสิทธิ์นะ เขาก็เลยให้อภิสิทธิ์แก่คนแก่ฝรั่งที่ขุดพบมานะ ว่า เอาส่วนแบ่งไป นะ มันก็เป็นการใช้อำนาจของลัทธิอาณานิคมนะ ว่าฉันมีสิทธิ์ นะ โดยเฉพาะกับ ประชาชนที่ เป็นประชากรของฉันเนี่ยมีพิสิทธิ์พิเศษ อย่างเช่นในเมืองไทยสมัยก่อนเนี่ยถ้า ฝรั่งเนี่ยทำผิดกฎหมายเนี่ยไม่ต้องขึ้นศาลไทย นะ ขึ้นศาลอังกฤษถ้าเป็นคนอังกฤษ เพราะว่าเขามีอภิสิทธิ์เรียกว่าสิทธิสภาพนอกอาณาเขต เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการค้นพบ พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย แม้ คนค้นพบเนี่ยจะเป็นฝรั่งหรือเป็นใครก็ตามเนี่ยก็ไม่ควรจะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของ นะ เพราะถ้าเป็นเจ้าของแล้วก็อย่างที่ว่านะก็มาขายกัน ทีแรกก็จะแจกจ่ายกัน ตอนหลังก็เอาไปขาย อันนี้ก็เป็นปัญหาในหลายประเทศนะเพราะว่าประเทศที่ฝรั่งเป็นเจ้าอาณานิคมเนี่ย เขาเจอสมบัติล้ำค่าเขาก็ขุดไปเขาก็ขนย้ายไป บางทีก็ไปขาย บางทีก็ไปตั้งแสดงในพิพิธภัณฑ์ของประเทศตัว ตอนนี้เจ้าของประเทศเรานี้เนี่ยที่เป็นที่มาของมีค่าเหล่านั้นเนี่ยเรียกร้องแล้วนะ เอาคืนมา เพราะว่าไม่มีสิทธิ์ แต่ที่มีสิทธิ์เพราะว่าถืออำนาจนะ ถือสิทธิ์ถืออำนาจว่าเป็น ผู้ปกครอง อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะว่าการเอา พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย จากอินเดียเนี่ยมาขายเนี่ย มันถูกต้องไหม ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขโมยมาก็ตามนะ และพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยที่เมือง ปริปาวาเนี่ยนะสำคัญนะเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ย อังกฤษเขารัฐบาลอังกฤษซึ่ง ครองอินเดียเวลานั้นเนี่ย ถวายกับรัชกาลที่5ส่วนหนึ่ง ซึ่งก็พระองค์ก็นำไปบรรจุไว้ที่ วัดสักเกตนะ ภูเขาทองเนี่ย ก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เป็นกระดูกที่เป็นเถ้าเนี่ย นะจากสถูปเมืองนี้แหละ แล้วก็เป็นที่เดียวกันกับที่เขาฝรั่งเนี่ยเขาเอาแก้วเนี่ยอัญมณีเนี่ยมาประมูล นะ ที่มาเดียวกันเลยนะ แต่ส่วนหนึ่งไปอยู่ที่ พระบรมสารีริกไปอยู่ที่วัดสะเกศคนไทยก็เคารพบูชากัน แต่ส่วนหนึ่งก็เขาก็จะนำมาประมูล ตอนนี้ก็เลยมีเสียงประท้วงนะจากชาวพุทธหลายที่ พระที่ลังกาพระที่อินเดีย ชาวพุทธที่ลาว เขาก็ประท้วงซัตบี้นะแต่เงียบนะจากเมืองไทยนะ จนกระทั่งทางคนที่รณรงค์เนี่ยเข้ามา ติดต่อต่อมาว่าเนี่ย ทำไมไม่มี ทางฝ่ายไทยแสดงความเห็น ในเรื่องนี้เลย นะหรือว่าเห็นด้วยหมดนะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ น่าจะรับรู้เอาไว้ เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยทผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน ทิฏฐิคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีอายุยืน วิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิบประการคืออายุวันนาสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเทอญ